โอ้โหเงียบเลย เงียบเลยทีนี้ <laughs> กำไร600แล้วเงียบเลยหายเลย มา โอเคสวยวายหนึ่งตัวนะครับคนดูช็อตนี้ยังไงบึ้มโอ้โหกล้าผ่านเองเหรอคนดู มาดิเน้น52มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้นะเพื่อนนะเอาแล้วยังไงโอ้โหแล้วช็อตนี้ 1,620 บาท อาเชี่ย มาตึงๆเลยง่ายนี่ครับผมคนดู โอ้โหเอาสุดเอาตึงนะคนดูทุกท่านนะครับผมมาตึงกันเลยทีเดียวนะครับ ช็อตนี้มาคุ้มๆนะครับผม 1,709 บาทนะครับจุด70 สตางค์ นะฮะไม่รู้ว่าจะแตกขนาดนี้นะครับผม
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็กราบโอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับชาว YouTube ท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ บักหยองพาปั่นนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ที่หน้าเกมสาวถ้ำนั่นเองนะครับผมมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับผมไปดูกันนะครับผมทุนแค่100ไปเริ่มที่เป็น3 บาทแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมมาดูกันจะเป็นอย่างไรนะครับผม Let's go นะครับผม ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะ <laughs> ไอ้เชี่ยแล้วจังหวะนี้หมุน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 ยาวดิคนดู ไอ้เชี่ยดีๆไม่เข้าเลยเหรอไป3 บาทเนี่ยเฮ้ย โอ้โหมา10มาอยู่เลยครับผมคอมโบที่2คอมโบที่3มาดิเพื่อน เพิ่มมาเป็น2 บาทนะฮะคนดู ไหลสวย7 บาทแล้วนะครับผักเขียวออกเป้าอู้หน้าทองมา96 บาทแล้วช็อตนี้บึ้ม10 บาทนะฮะคนดู แต่ว่าผักเขียวไม่เข้านะฮะคนดูทุกท่านนะถ้าเข้านี่ก็สุดยอดเลยนะครับผม บึ้มเรียบร้อย453 บาทนะฮะ ช็อตนี้ตึงๆอาจจะมีบั๊กนิดนึงนะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆอยู่ <laughs> บั๊กเฉยคนดูอะไรครับเนี่ย โชว์ตึงไปหนึ่งทีนะครับหนึ่งรอบกันเลยทีเดียวนะฮะคนดูนะครับผม737 บาทนะฮะคนดู โอ้โหเงียบเลย เงียบเลยทีนี้ <laughs> กำไร600แล้วเงียบเลยหายเลย มา โอเคสวยวายหนึ่งตัวนะครับคนดูช็อตนี้ยังไงบึ้มโอ้โหกล้าผ่านเองเหรอคนดู มาดีเน้น52มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้แล้วเพื่อนนะเอาแล้วยังไงโอ้โหแล้วช็อตนี้ 1,620 บาท อาเชี่ย มาตึงๆเลยง่ายนี่ครับผมคนดู โอ้โหเอาสุดเอาตึงนะคนดูทุกท่านนะครับผมมาตึงๆกันเลยทีเดียวนะครับ ช็อตนี้มาคุ้มๆนะครับผม 1,709 บาทนะครับจุด70 สตางค์ นะฮะไม่รู้ว่าจะแตกขนาดนี้นะครับผม แล้วเงียบยาวเลยคนดูทีนี้ หมุนเป็นลูกข่างเลยทีเดียว <laughs> อะไรครับเนี่ยหน้าแดง เฮ้ยไม่มาหน้าแดงต้องเข้าบึ้มอุ้ย 1,500 คนดู ไอ้เชี่ยเอาเรื่อง รู้เรื่องกระเบื้องแตกกันไปนะครับผมคนดูช็อตนี้นะฮะ แตกแบบตึงๆนะครับคอมโบนรกกันเลยทีเดียวนะครับผมคนดูนะฮะ1 บาท561 บาท ว้าว โคตรเอา โคตรโหดโคตรตึง บึ้มไปอีกครับผมสวยดิ สวยดีคนดู สวยดีคนดูหน้าม่วงเบ้มสวย700นี่ครับผมไปแล้ว 4,000 นะครับผมคนดู เอาตึงเลยอย่างง่ายนะครับผมคนดูมันมาแบบตึงๆกันเลยทีเดียวนะฮะ โคตรโหดโคตรเฟี้ยวโคตรอันตรายนะครับผมคนดูช็อตนี้ นะครับผม หมดเอาตอนนี้ก็น่าจะเลิกเลยนะครับผมท่านผู้ชม ก็โอเคนะทุนเรามา100ได้มาประมาณ 4,760 บาทจุด40 สตางค์นะครับก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับสำหรับสาวถ้ำนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะครับผมกด Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปแล้วก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมค่ายอะไรเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมไปจัดให้แล้วกัน สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.